นี่พาไปลุยใต้ครับ ใต้มีสามอย่างหนึ่งสองสามแล้วก็อาหาร
อาหารไทย
กลางอาหารไทยเนาะครับเนาะกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายอ่า
ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่หมูกรอบ
ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่หมูกรอบแล้วก็มีต้มยำรวมมิตรส่วนอีสานบ้านเฮานี่ครับ
อืมผัดกบนี่ครับ
signature ผัดกบนี่แซ่บหลาย
นี่ครับผัดกบนี่ครับแซ่บแห้ง
กบกบกบบ้านครับ
อีสาน
อีสานอย่างเดียวแต่ว่าเด็ดแฮงครับผัดเผ็ดกบครับ
ตอนที่ได้กิน
สวัสดีครับ นี่มาพบกับบ่าวหนึ่งอีกแล้วนะครับเนาะ มาตุ้มมาโฮมครับผม
เก็บหัวเพิ่น บ่าวหนึ่งอีกแล้วเว้ย
อีพีสามครับผมมื้อนี้พาไปแอ่วภาคกลางกับภาคใต้ครับ ครับ หมูหวาน
เล่นคอย
ครับ
อืม เล่นเล่นคอยสิโจ๊กให้ไปซื้อเขาคันเขาขายอั่นซื้อมาให้แม่มันแซ่บ
ครับผมกำลังลงมือครับ
ร้อยหนึ่งนี่เอ้ยนี่พอซื้อบ่จะว่า
ตักข้าวแล้วครับตอนนี้
โอ้ยอย่าว่าแต่ร้อยข่อยให้สองร้อยพุ่น
โอ้คือจะไปได้ตายอยู่
โอ้ย มันแซ่บ
เก เกทับด้วย
อืม
ผัดกบครับผัดเผ็ดกบ ซื้อ
ข่อยให้สองร้อยพุ่นก็ว่าสิวางถ้าข่อยซื้อเนื้ออัน
ซื้อมาหนึ่งแล้วซื้อมานะครับ
หยาบมากินนั่น
<laughs>
โอ้ยข่อยรับบ่ได้ข่อยซื้อเนื้อหยาบมากินสองร้อยนั่น เอ้ย
แม่ไหนอะ
หืม
อันนี้ผัดกุ้ยช่ายใส่หมูกรอบนะครับ
แม่ถึงเลย
อันนี้เป็นหมูหวานครับอันนี้ผัด ผัดหมูใส่อ่า คล้ายๆสตอนะครับมันเป็น ลูกเดือยครับ อันนี้ กระดูกอ่อนครับ อาหารใต้สามอย่างครับ
ต้ม
ส่วนนี้อีสาน
อืมต้มยำ
บ้านผัดเผ็ดกบ
ต้มยำอะไร
ต้มยำรวมมิตร
อันนี้ผัดกุ้ยช่าย
มีอยู่ มีอีก
ต้มยำรวมมิตรยังไม่มาครับ
อยู่ในตู้เย็น
ใส่ถุงเหรอ
นี่
ไม่เอ่ออยู่ในถ้วยนั่น นะ น้าก็ยังบอกว่า
มาเด้อครับมาเด้อมานี่
บอกหนึ่งว่าถ้ากิ๊กมาบอกกิ๊กหน่อยนะเผื่อกิ๊กจะกิน
สวัสดีครับ มา มาตุ้มมาโฮม อี พี สามแล้วครับ
ต้มยำรวมมิตร
มื้อนี้มีทั้ง มีทั้งใต้มีทั้งกลางมีทั้ง
เอา เอาใส่หม้อแล้วก็อุ่นแป๊บนึง
มีทั้งอีสานครับผัดเผ็ดกบ ขาดของมักไอ้ ครอบครัวบ่าวหนึ่งเนาะครับเนาะกบ มีทั้งอ่อมกบมีทั้งต้ม เกี่ยวนี้มาเป็นผัดเผ็ดครับ อาหารเต็มโต๊ะครับ มาเด้อ ชิมหมูหวาน ขาดแต่น้ำพริกกะปิเนาะครับเนาะมื้อนี้ น้ำพริกกะปิพอดีร้านประจำเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะครับเนาะ ไปซื้อเพิ่นเช้าโพด มา ส่ำนี้ก็แซ่บครับ
อืมอันนี้แซ่บเลย
มาเด้อพี่น้องครับ พี่น้องป้องปาย
มาเล่นข่าวค่ะ
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวนำกันครับ
นั่งกินข้าวนำกัน
แซ่บหลายมื้อนี้ สมาชิกมาตุ้มมาโฮม มื้อนี้เพิ่นว่าแต่งกายบ่ค่อยสุภาพนิดหน่อย สมาชิกก็เลยถ่ายให้เห็นแต่กับข้าวเนาะครับเนาะ <laughs> กับข้าวครับ จานบ่าวหนึ่ง ขากล้องยังบ่ได้มาอยู่ครับ <laughs> ก็เลยถ่ายลำบากไงครับ อืม อืม ลองแกงหยำเอา
อืม
หมูกรอบแซ่บมากครับ
อะไร
กระดูกอ่อน
อืมแกงกระดูกอ่อน
อันนี้ใส่ไอ้ดอก
กับข้าวใต้
แม่น หาที่วางจานบ่าวหนึ่งก่อน <laughs> อืม ซิมผัดเผ็ดกบเพิ่นครับ เพิ่นว่า คุณน้าว่าซื้อมาร้อยหนึ่งนี่ให้สองร้อยเลยว่าซั้น มักหลาย
แซ่บ
ไม่กินอีหยังแล้วจังได้หายสองหลอด
ครับ ผัดเผ็ดกบ
<laughs> ผัดเผ็ดกบ
คำใหญ่ใหญ่
กิ๊กมาไหมล่ะกิ๊ก
คำใหญ่ใหญ่สไตล์บ่าวหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
อุ่นแกง
อุ่นแกงบ่
อืม รสชาติผ่านครับ
มันมีที่วาง
ครับ
มันไม่มีที่วางแล้วลูก
คุณแม่นานาครับ
อืม
คุณแม่นานา
อืมอืม
คุณแม่นานานะครับวันนี้ทานอาหารด้วยกันนะคะ
อืม
อืมชอบตาม
คุณภรรยาครับ มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ
มาเลยค่ะมาค่ะ
ต้มยำรวมมิตรครับ
ต้มยำรวมมิตรนะคะ
คุณแม่กับคุณภรรยาครับ
ต้มยำรวมมิตร
ครับผม
ใต้เขาเรียกบุกเลี้ยง
ครับ
อืม
อืม
บ่าวหนึ่งก็จะลาด้วยบรรยากาศการกินเนาะครับเนาะเบิ่งไปมันพางเด้อครับเด้อ
ต้น ผมไม่เดียว
อืม เขาบอกมันจะกินเหมือนสตอบ่
อือหือผัดกบ
พอให้มันหล่นลง
ผัดกบแบบสุดยอด
คลิปนี้พาไปลุยใต้ครับ ใต้มีสามอย่าง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อาหาร
อาหารไทย
กลางอาหารไทยเนาะครับเนาะ
ไอ้หลุกเลี่ยง
กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายอ่า
ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่หมูกรอบ
ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่หมูกรอบ แล้วก็มีต้มยำรวมมิตร ส่วนอีสานบ้านเฮานี่ครับ
อืมผัดกบนี่ครับ
signature
อืม
ผัดกบนี่แซ่บหลาย
นี่ครับผัดกบนี่ครับแซ่บแห้ง
ผัดกบ
นี่แหละลูกเลี่ยง
กบ กบ กบบ้านครับ
<laughs> อีสาน
อีสานอย่างเดียวแต่ว่าเด็ดแรงครับ ผัดเผ็ดกบครับ
ตอนที่ไปกินก็มาซับหัวซะก่อน
อืม
ยังไปพอ
บ่ให้มันออกอีกแม่นบ่
อืม
บ่าวหนึ่งแต่ว่าของมักมันก็
แต่ว่าพอแล้วมันบ่ออกเด้
เออ
ผัดกุ้ยช่ายหมูกรอบนี่ล่ะครับ
บ่ซับหัวมัน บ่ได้แตก
อืม
เปลือกมันก็ก็เอาไป ผัดอีกทีนึงคือกัน
อืม
มันถูกกันนี้มันมันพองขึ้นนะ
อืม คุณแม่น่ะ
อืม
เปรี้ยวปึ๊ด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 เปลือกมัน
อร่อยมากๆค่ะ อร่อยมาก
ถ้าเอามาไปผสม
พี่น้าบอกว่าถ้าหนึ่ง
ไปว่าอะไรบ่ได้
อืม
ถ้ากินมาบอกถ้าจะกินข้าว
บ่กิน
อ๋อ ผักนอกครับ
ๆเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหว้พระวันที่สิบสองนะคะ
ผักนอกครับ
คนที่ดีใจคือแชมป์ออกนอกบ้าน
อืม
โอ้ยโอ้ยล่ะ
ใช่ อืม เอ้ยเอ้ย
ดีใจนะ
หมูหวานครับ
เอ้ยเอ้ยเป็นสิว่าล่ะ
แล้วกินมาเบิดตั้งแต่เมื่อคืนนี่เอาให้เล่ากินสองคนเอาเลยไปใส่ตู้เย็นเลย ไปซื้อให้เพิ่น
ผักเมียงผักปลานี่ก็อร่อยนะเขาเรียกผักผักเมี่ยงผักเมี่ยง
อืม
ผักเมียง
ผักนอก
ทางใต้พุ่น
อืมโอ้
เออ
ผัด
ครับผม
อืม
เลือกเอาที่ก็ได้
มื้อนี้บ่าวหนึ่งก็
ผัด
พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเนาะครับเนาะ ได้
ผัดน่ะแซ่บ
เวลาพอสมมาสมควรเนาะครับเนาะ บ่าวหนึ่งขอกล่าวคำอำลา
ผักเขาอร่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันก็เบิ่ง